มีอาชีพที่มั่นคง สามารถเลี้ยงครอบครัวครัวเรือนของเขา
ถ้าหากจะทิ้งกันไป
มาเจ้าของพัดลมฮะ
ยินดีด้วยครับกับคุณสุพรรษาครับจากอำเภอโนนสะอาด
เดียวของท่าดี พ่อบอกมาตั้งหลายคนนะลูกเดียว พ่อบอ
เดี๋ยวไปหาซื้อผลไม้กิน
ดีมาก พ่อบอล่ะลูกเดียวนะพ่อบอ เออพ่อก็ดีแม่ค่ะจะไม่ได้เลี้ยง นึกว่าสิเลี้ยงจักหน่อยแต่พ่อก็บ่เป็นอย่างลูกเมื่อไหร่จะมาเอาฟรีเด้อ ไปนะคะ
เลือกซื้อก่อนได้นะคะ
ฝากจากคนทำกันสดๆใหม่ๆไม้ละสิบบาทเชิญด้านนี้เลยค่ะ หมูยอแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของฝากจากคนทำกัน ด้านนี้นะ
เลือกเลยค่ะเลือกได้เลยลูกเลือกได้เลยเลือกได้เลยค่ะ <laughs> น้องมันปลาเหมือนก็กลัวแต่มันก็ปลาได้นะเออเอาโอเคครับโอเคครับ
ได้ตัวใหญ่
สองดอกยี่สิบบาทอ่ะได้ใช่ครับ เอาเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยอย่างนะคะ มาด้านในเลยครับสองอันลูกสองอัน สองอัน
แล้วพี่
อันลูกเลยลูกสองดอกครับลูกเลือกเองมาด้านในหมดเลยเนี่ยไปเลยด้านในหมดเลยเดี๋ยวให้ดี
มันเป็นตัวอย่างนี้เหรอ
เอ้ยหนูป้าเหมือนอ่ะอีกดอกนึงลูกอีกดอกนึง
มาเป็นหนึ่งตัวถ้าหนู
อีกดอกนึงลูกชายแผงเดิมนะโอ้ยังนะครับ
เก็บดอกที่มา
สองดอกได้เลยนะครับแต่สองดอกได้เลยครับ เราได้เริ่มได้นะครับสองดอกยี่สิบแต่สองลูกได้เลย
ไปสองดอกหกสิบบาทเลยน้ำกันเนาะ
สวัสดีครับเก็บตัวไว้นะครับอีกสักครู่เดียว เดินไว้เก้านะครับเอส
เดี๋ยวเลยค่ะ ไก่ตกตัวได้ตัวใหญ่นะคะตัวไหนก็ได้เลือกได้ทั้งร้านเลยจ้ะเลือกเลยค่ะพี่จ๋า ได้แล้วหนึ่งตัวเอาตัวไหนก็ได้เลือกได้ทั้งร้าน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยจะไปไปกินข้าวใหญ่ก่อนขนมหมอแกงอยู่มากะละแม่ นี่บอก สิวัดผม
ทำบุญกี่บาทลูก เออทำบุญกี่บาทถึงได้จักรยาน เจ็ดร้อยหนึ่งร้อยบาท โอ้ยน้องเง
นะครับผ้าไหมนำนำมาผ้าไหลไหลรูป
สวยงามมากเลย
จากอำเภอกุมภาวาปีครับคุณเมวดีบุตรโยธีผู้ใหญ่บ้านและคุณทรงพลวงศรีเผือกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอกุมภาวาปีนะครับสุภาพบุรุษนะครับมาในชุดผ้าไหมพระราชนิยมนะครับของสุภาพบุรุษส่วนสุภาพสตรีนะครับก็เป็นผ้าไหมสีกรมเช่นเดียวกันในชุดไทยจิตรลดาทั้งสองชุดนะครับมาจากร้านวาปี
ตัวเสื้อจะเป็นผ้า สีล้วนนะคะ ในส่วนของสุภาพสตรีนะคะผ้าสิ้นหรือผ้านุ่งนะคะก็จะเป็นผ้าทอลายนะคะสวยงาม
คุณวุฒิชัยสิทธิวงศาครับกำนันตำบลศรีออำเภอกุมภาวาปีและคุณอัจฉ